กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หนุ่มพูดทั้งน้ำตานาทีวิ่งไปช่วยครอบครัวแต่ไม่ทันแล้วสูญ ห้าชีวิต จากกรณีเหตุโกดังเก็บประทัดในพื้นที่ตลาดมูโนะ ตำบลมูโนะ อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส เกิดระเบิดขึ้น สร้างความเสียหายต่อบ้านเรือนและร้านค้าในพื้นที่บริเวณกว้าง และมีผู้ได้รับบาดเจ็บและผู้เสียชีวิตทั้งนี้ รายชื่อผู้เสียชีวิตประกอบด้วยนายมูฮัมหมัด ดีสุวรรณ มิงซุแด อายุ ยี่สิบแปด ปี นางปาริเดะซาและอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี นางจันนิสา ดาโอ อายุ ยี่สิบแปด ปี นางสาวอริสา ดาโอ อายุ สิบเก้า ปี ห้า นายเด่น ดาโอ อายุ หกสิบสาม ปี และ หก เด็กชายอิระชาติ ดอเลาะอายุ สี่ ปี เจ็ด เด็กหญิงอามิลีน ดอเลาะอายุ แปด ปี แปด แปด ชายไม่ทราบชื่อ และ เก้า หญิงไม่ทราบชื่อ ล่าสุดนายยศนัย บูละ ได้เผยกับสำนักข่าวดังว่าหนึ่งในผู้ที่สูญเสียครอบครัวจากเหตุโกดังพลุระเบิดในพื้นที่ตำบลมูโนะ อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาสเล่าถึงนาทีกลับมาถึงบ้านหลังจากเห็นเพลิงไหม้และได้ยินเสียงระเบิดเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยทันทีที่กลับมาบ้านก็พบว่าบ้านตนเอง บ้านยายและบ้านพ่อพังเสียหายจากแรงระเบิดและเกิดเพลิงไหม้อย่างต่อเนื่อง นายยศดนัยกล่าวว่าตนได้เข้าไปช่วยเหลือยายนำไปอยู่ที่ปลอดภัยส่วนพ่อนั้นเข้าไปเพื่อจะช่วยแต่พบว่าเสียชีวิตแล้วโดยนอนอยู่กับหลานอีกคนทั้งสองถูกไฟไหม้ทั้งตัวจึงรีบไปช่วยเหลือเพื่อนบ้านซึ่งติดในตัวอาคารร้องขอความช่วยเหลืออยู่อีกสามคน นายยศดนัยกล่าวว่าจากนั้นก็กลับมาสำรวจบ้านญาติของตนเองในละแวกเดียวกันแต่พบหลานวัยแปดเดือนกระเด็นมานอกบ้านในขณะที่แม่ของหลานนอนเสียชีวิตภายในตัวบ้านถูกเสาและไฟไหม้ทั้งตัวจากเหตุการณ์ครั้งนี้ยอมรับว่าตกใจและเสียใจมากเพราะที่ผ่านมาพ่อเคยเตือนเจ้าของโกดังและมีปากเสียงกันโดยตลอดเพราะพ่อกังวลว่าจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้โดยล็อตล่าสุดที่ขนมาก่อนเกิดเหตุ สองถึงสาม วันซึ่งพ่อไม่น่าจะทราบเพราะเคยบอกไว้แล้วถ้ายังขนมาเก็บไว้อีกจะแจ้งความแต่ก็ยังไม่ทันได้แจ้งความก็เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นเกิดความสูญเสียกับทุกคนในชุมชนซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนกลัวมาโดยตลอดและสุดท้ายก็เกิดขึ้นจริงนายยศดนัยกล่าวขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะขอบคุณ News in ที เอช ค่ะ